เอาแล้วครับผมกับสวัสดีมาจ้าบริครับ ขอต้อนรับสู่ demo ของเกม Resident Evil Village นี่เป็น demo ตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งทางฝั่ง PlayStation จะได้เล่นก่อนนะ แต่ว่ามีเวลาถึงเที่ยงคืนนี้ และที่สำคัญก็คือคุณมีเวลาเล่น demo นี้เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น <laughs> โอเคฮะ เรามาลองเสพบรรยากาศกันก่อนกันแล้วกันนะ demo ตัวนี้มีชื่อว่า Village นะครับผมก็หมู่บ้านเลยตรงตัว แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นของ Castle นะครับ แต่ว่าผมจะเล่นแค่ demo ตัวนี้พอนะฮะ แล้วไปรอตัวเกมหลักเลย อันนี้แค่มาซ้อมยิงเฉยๆ <laughs> ลูกสาวของอีธาน โรส เธอถูกจับตัวไป จนกระทั่งเขามาถึงที่หมู่บ้านอันพิลึกพิลั่นแห่งนี้ หลังจากนั้นไม่นานเขาได้บังเอิญพบกับหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในตัวอย่างนะฮะ ถ้าให้เดานะ โอเคมา หายใจเข้าลึกๆ ซึมซับบรรยากาศกัน
In life and in death,
ในทั้งยามเป็นและ ตาย
we give glory.
เราได้มอบความรุ่งโรจน์ให้
Uh, hello?
เอ่อ สวัสดีครับ
You shouldn't be out here. It's not safe.
คุณไม่ควรอยู่ข้างนอกนี่นะ นี่ไม่ปลอดภัย
What the hell?
อะไรเนี่ย
Hey, can you hear me?
นี่คุณ ได้ยินผมไหม
Oh, it's you,
อ๋อ เจ้านั่นเอง
the child's father.
บิดาของเด็กคนนั้น
Child? Hey, wait.
เด็กเหรอ
Do you mean Rose?
เดี๋ยวนะ
Is she here?
หมายถึงโรสใช่ไหม เธออยู่ที่นี่เหรอ
Rose!
อ๋อโรสใช่แล้วล่ะ
Rose! She is in great danger.
เธอตกอยู่ในอันตราย
Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
ตั้งแต่ท่าน แม่มิรันดาพาเธอมาที่หมู่บ้านนี้ เราก็ตกอยู่ในห้วง แห่งความมืด
What are you talking about? The monsters?
นี่ยายพูดเรื่องอะไร สัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะเหรอ ปราสาทนั่น
The castle bell heralds danger.
ระฆังของปราสาทลั่นดังแล้ว
They're coming!
พวกนั้นกำลังมา
No.
เดี๋ยว
Wait.
อย่าเพิ่ง
Where's Rose?
โรสอยู่ไหน
Who's Mother Miranda?
ใครคือแม่มิรันดา
The bell tolls for us all.
เสียงระฆังลั่นให้เราได้ยิน
They're coming again!
พวกนั้นจะมาอีกแน่ ดูหัวเราะ แล้วก็ปิดประตูใส่
Rose is here?
โรสอยู่นี่เหรอ โอ้โอเค มันอาจจะเบลอหน่อยนะฮะ ใครเป็น motion sickness ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเล่นใน พี เอส สี่ ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่โปร มันอาจจะหน่วงนิดหน่อยนะ ผมก็เวียนหัวเหมือนกันเนี่ย โอ้ยไปทางไหนดี อ้าวประตูเปิดเฉย นึกว่าเข้าไม่ได้ ต้องรีบเล่นหน่อยนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ สามสิบ นาทีเอาให้คุ้ม โอเค สารเคมีคงจะมีการคราฟเหมือนเดิมแล้วแหละ ไลแคนผู้ยิ่งใหญ่ อสุรกายจากนิทานปรัมปรา พวกมันจะมากินเรา ฉีกถึงเรา ขออ่านเร็วนิดนึงนะฮะ โอเค ไปไหนต่อวะเนี่ย หาของ อ่ะ เปิดลิ้นชัก เวรกรรม ต้องใช้ pick lock Come on แค่นี้ก็เปิดไม่ได้นะ ไปทางไหนต่อ ต้องรีบหาทางนิดนึงฮะ แล้วเราก็ต้องสำรวจไปด้วย เสพบรรยากาศให้มันซึมซับเข้าไปในแก่น อันนี้คุณยายปิดประตูใส่เราแล้วนะฮะ แกน่าจะตาบอดละมั้ง มีทางด้วย โอ้ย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 ทางไหนดีวะ เวียนหัวแล้วเนี่ย โอเค ไม่ได้นะฮะ ต้องหาไอเทมอื่น แล้วข้างล่างนี่ล่ะ เปิดไม่ได้อีก มาทำพรื้อ อ่ะโอเคฮะมีพวก scrap อยู่ สนิมเกาะด้วย มันมีของไว้ craft นะฮะ แล้วนี่ก็เป็นสุสานให้วิ่งแหละกูวิ่งมาตั้งแต่บ้านนู้นแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาสอน เราสังเวยแพะเหล่านี้เพื่อปกป้องหมู่บ้านและพวกเรา ผู้ใดที่ทำลายมันจะต้องเจอคุณแม่ <laughs> คิดว่าน่าจะใช่ไหม หัวมันดุกดิกดุกดิกเดี๋ยวนะเออเราเปิด item มาไหนวะ พอดี <laughs> ผมเล่น อาร์ อี เจ็ด แล้วมันใช้เมาส์อ๋อนี่ไงกดสามเหลี่ยมโอเค นี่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  มีมีดด้วยแล้วก็มีปืนพกอยู่หนึ่งกระบอก ถ้าใช่แล้วก็นะ นั่นไง เห็นไหมล่ะ มึงมาตบกูเลยอีมิรินดา <laughs> มิรันดาฮะไม่ใช่มิรินดาอันนั้นน้ำหลากสี สุสานฮะไม่ใช่ plot twist นะอีธานพบป้ายหลุมฝังศพของตัวเอง
Guess this leads to the castle.
นี่น่าจะเป็นทางไปสู่ปราสาทนะฮะมีกลไกด้วยซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีอาจจะเป็น plate อะไรบางอย่าง อีกแล้วสินะ ปริศนาฟ้าแลบ เหมือนมีทางเมื่อกี้ฮะเดี๋ยวแวะไปดูก่อน เดี๋ยวนะ อ๋อ Stronghold ที่มั่นแล้วก็สุสาน ไม่น่าใช่ตรงนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่เราเดินเล่นเหมือนกับเอา Castle Dimitrescu อ๋อคุณแม่เบิ่มเบิ่มคือลือนั่นเอง <laughs> คงยังไม่เจอในตอนนี้แหละฮะ ไปไม่ได้โอเค นี่กูเดินวนเหมือนแบบเดินเล่นได้สามวันน่ะทั้งที่มีแค่สามสิบนาที คิดว่าน่าจะเป็นทางข้างๆฮะ ไปทางที่มันบอกอ้าวเปิดได้นี่หว่า ไม่ใช่ทางนี้และทางไหน ฮัลโหล มีแท่นบูชา นี่ไงเจอแล้ว และอีกอันอยู่ไหนอะ อันนี้เหมือนเอ่อเดี๋ยวนะโหบังคับยากว่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะเสียเวลาสักหน่อย เหมือนเป็นโบสถ์เล็กๆฮะ ขอดูนะแป๊บนึง ตั้งแต่เกิดหายนะที่หมู่บ้านนะฮะมันเหมือนจะมีที่ที่เราสามารถไปได้นะฮะก็คือที่โบสถ์กับที่บ้านของลุยซ่าอ่ะฮะ น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัย โบสถ์กูมาละ <laughs> ไม่เจอใครเลย โอ้ยทางนี้ข้างหลังมีอะไรไหม อันนี้ต้องมาใช้ไอเทมอะไรบางอย่างหรือว่าใช้มีดปะ อ๋อเดินวนมาทางนี้ ขอเดินเข้าอีกรอบนึง เผื่อพลาดอะไร ไม่น่ามีนะ โอเคออกมา ผมลายตานิดหน่อยอะ <laughs> เฟรมถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยผมว่าน่าจะสามสิบกว่าๆมันไม่น่าจะสี่สิบห้าอย่างที่เขาบอก อ้าวล็อกกำ แปลว่าเหลืออยู่ทางเดียว แล้วก็พงหญ้าสูงมากเลยฮะ มีหุ่นไล่กาซะด้วย เหมือนในไตเติ้ลเฮ้ย Who let the dogs out แย่แล้ว แย่แล้ว พงหญ้าสูงอีก แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเดียวหรือหลายตัว กูไปทางอื่นได้ไหมอะ ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย ทางซ้าย ไม่หันไม่หัน อุ้ยตัน งั้นข้าม แม่งเอ้ยทำไมมันติดวะ อ๋อ เกวียน ไอ้เวนเอ้ย เฮ้ย ข้างหลังเปล่าวะ ไม่เอาไม่หันแล้วเว้ย แล้วดูที่นี่ โอ้โห มึงรู้จักตัดหญ้าบ้างก็ได้นะไอ้สันขวาน สูงเหลือเกิน ไปที่รังตรงนั้นให้ได้ก่อน ฟันทิ้งเลย มีอะไรวะ มีมีมี gunpowder ดินปืน คุณพระ ให้กูโยนผงดินปืนใส่ตามันนี่ตาบอดไหมล่ะ โอ้ย ข้างหลัง ข้างหลังนู้นข้างๆเลยไม่ข้างหลังอุ้ยเฮ้ย มันไม่ได้มีตัวเดียวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะยิงยิงก่อน ไอ้แค้นไล่แค้นอืมไอ้หมาบ้า เฮ้ย โอ้โหมึงมาทำเฮ้อะไรตั้งตั้งสองตัวสามตัวยาเนี่ยตั้งท่า หยุด หลบเก่งนะมึง ช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา หนีไปแล้ว แม่งกลับไปตั้งหลักแน่ๆ เปิดประตูเร็ว เปิดประตู ปัดโทไว้ พ่อครับ มีคนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า อยู่ในนั้นนี่ ฮัลโหล ช่วยเราด้วย
Close the door.
ปิดประตู เร็ว
Please.
ปิดปิดปิด
Hey, what are you doing here?
นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ มีลุงอยู่คนหนึ่ง
Please,
ถอยไป
don't hurt us.
อย่าทำร้ายพวกเราเลย
Whoa. It's okay.
ใจเย็นไม่ เป็นไร
I'm not gonna hurt you.
ผมไม่ทำร้ายพวกคุณ หรอก
I'm just glad to see normal people at last.
ดีใจซะ อีกที่ยังมีคนแถวนี้หลงเหลืออยู่
Have you seen any other survivors?
คุณเห็นคนอื่นอีกไหม
No.
ไม่
They're all in Louisa's house.
พวกเขาไปที่บ้านลุย ซ่า
And she's not answering and the gate is locked.
แต่เธอไม่ ออกมารับเลย ประตูมันล็อก อย่าไปบอกเขาสิ
Outsider.
เขามันคนนอกนะ
Oh.
เอา มันยังอยู่ข้างนอกนั่น
Shit, we're sitting ducks in here.
ไม่ได้การละ อยู่นี่ก็เป็นเป้านิ่ง
Can your old man walk?
พ่อคุณเดินไหวไหม
No.
ไม่
One of the monsters cut him.
มีอสุรกาย ตัวหนึ่งทำร้ายเขา
He's lost a lot of blood. We have to get into Louisa's house.
เขาเสียเลือด มาก เราต้องไปที่บ้านลุยซ่าให้ได้
Quiet!
เงียบก่อนสิ
Must be a way inside.
มันจะต้องมีทางเข้าไปข้าง ใน
Stay here.
รออยู่นี่
Be quiet.
เงียบๆด้วย
And don't move until I get those gates open.
อย่า ไปไหน จนกว่าผมจะไปเปิดประตู แต่รอช้าไม่ได้แล้ว อือหือ ถ้ามันทำร้ายลุง ไม่ติดเชื้อเหรอวะ ไม่ได้การละ ไว้ใจใครไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ ต้องใช้ไอเทมอื่น แปลว่ามันยังไม่ทำให้ฮะ โอเค ตอนนี้มีกระสุนอยู่ประมาณยี่สิบกว่านัด เอ๊ะ เมื่อกี้อะไร ผงดินปืน เอามีทางอยู่นี่ว่ะ เข้ามาได้แล้ว นึกว่าจะ safety กว่านี้ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้เฉย ฮัลโหล มีสารเคมีฮะ มัน craft ยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ มันต้องใช้อะไรจำนวนเท่าไหร่บ้าง อ๋อ โอเค ไม่มีสมุนไพรนะฮะ เราไม่สามารถทำ first aid ได้ กระสุนก็เช่นกัน มันไม่พอ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย พอจะได้ของอะไรก็เอาไปใช้ก่อน พอจะต้องการจริงๆ เสือกใช้ไปแล้ว <laughs> เออ โอเค นี่อะไร อ๋อ มันจะต้องมีไอเทมฮะ ต้องไปหาอะไรมาขัน อาจจะเป็นพวกไขควง โอเค เปิดประตู ฮึบ ประตูโคตรหนักเลย
Come on, it's clear.
มาเร็ว ทางสะดวกแล้ว
Hurry! Hurry!
เร็วเข้า เร็วเข้า เปิดอ้าอีก อ่ะ อย่าอ้าเยอะ เดี๋ยวปิดไม่ทัน
Damn time.
ไม่ต้องรีบ นะโอ้
You're welcome.
กูรีบกว่าใครเลย ด้วยความยินดี ปิดเลยปิด ล็อกด้วย โอ้ย
He's not used to relying on other people.
พ่อฉันไม่ค่อยชินกับการขอให้ใครช่วยอ่ะ
I'm sorry.
ขอโทษด้วยนะ
We'll be safe in here,
เราอยู่ในนี้ปลอดภัยใช่ ไหม
won't we?
ฉันสิควรจะ ถามเธอ
Safer here than out there, that's for sure.
ก็ปลอดภัยกว่าข้างนอกกันแล้วกันน่ะ
Hey,
เดี๋ยวก่อน
do you know anything about what's going on out here?
คุณพอ จะรู้บ้างไหมว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น
It doesn't make any sense.
นั่นไม่มีเหตุผลเลย
Mother Miranda has always protected us, but...
ท่านแม่มิรันดาปกป้องเรามา ตลอด
Nobody's answering.
ไม่มีใครมารับเราเลยอะช่วยพ่อที
Father?
พ่อ ไหวไหมนั่น น่ะ
We have to get inside.
ต้องรีบเข้าไปข้างในแล้ว โอ้ย หนักแล้วอะทำไมมันยากเย็นขนาดนั้นฮะ
Hello?
ฮัลโหล
Anybody home?
มีใครอยู่บ้าง
Maybe a familiar voice.
เขาอาจไม่คุ้นเสียงคุณ
Louisa! Open up!
ลูวิซ่า เปิดประตูทีนี่ฉันเอง
It's me, Elena!
เอเลนาอือหือ ทักทายด้วยลูกซอง
Stop
เลิกตะโกนโวกเวก
shouting.
เดี๋ยวก็ล่อพวกมันมาหรอก
You'll draw the monsters.
Yulian, calm down.
ลิเลียน
Who's this?
A friend!
ใจเย็นก่อน นี่ใครเนี่ย
Stay back.
เพื่อนน่ะ ถอยออกไป
Father!
พ่อ พ่อใจเย็น
For God's sake, Yulian, let us in!
ลิเลียนให้เราเข้าไปเถอะนะ
No, no, they'll smell the blood. You'll endanger us all.
ไม่ได้ พวกเธอไม่กลิ่นเลือด เดี๋ยวเราจะซวยกันหมด
My father will die out here!
อยู่ข้างนอกนี่พ่อ ฉันตายแน่
That's not my problem.
นั่นไม่เกี่ยวกับฉันนี่
What's going on?
มีเรื่อง อะไรกัน
These people want to let a dying man into our home.
คนพวกนี้จะเอาตา แก่ใกล้ตายเข้ามาในบ้านเรา
Come now, these people are our friends.
อย่าเยอะนะคนพวกนี้ก็ พูดเดียวกับเราทั้งนั้น
Go on, go inside.
เข้ามาข้างในก่อน
Come on,
ทางนี้
this way.
แต่ปลอดภัยไหมเนี่ย
You're not from this village.
คุณไม่ใช่คนของหมู่บ้านนี้นี่
Uh, no.
อ่า เปล่าผม
I'm Ethan.
ชื่ออีธาน
Yulian, go make yourself useful and check the grounds.
ลิเลียน ช่วยทำตัวให้เป็นประโยชน์ทีไปดูด้านเราหน่อย
I said go!
บอกให้ไปไง ขึ้นเสียงแล้วก็หงอยเป็นหมาเลย
Well,
เอาละ
if Elena trusts you,
ถ้าหากว่าเอเลนาไว้ใจคุณแล้วก็
then so do I.
ฉันก็จะไว้ใจคุณ
Come inside, Ethan.
เข้ามาข้างในก่อน อีธาน โอ้ข้างในนี่ลื่นขึ้นเยอะเลยฮะได้เฟรมกลับมา
Wait here. I'll check on the others.
รอนี่นะ จะขอไปดูคนอื่นก่อน โอเค ระหว่างรอทำอะไรดีวะกูมีเวลาเล่นไม่เยอะนะเว้ยมีเอกสารนะ ลุยซ่าพวกมันบุกเข้ามาอีกแล้วกินสัตว์ของเราเชื่อว่าเรารอดไม่พ้นหน้าหนาวนี้แน่เออร์เนสก็หายตัวไปตามหาเขาไม่เจอนี่แม่มิรันดาทอดทิ้งเราจริงๆแล้วหรือเนี่ย อืม มีอัลบั้มอยู่นะฮะเป็นแฟ้ม แต่เราอ่านไม่ได้ฮะพลิกหน้าได้อย่างเดียว เป็นรูปปราสาทแล้วก็วิวของหมู่บ้าน น่าจะเป็นจุดต่างๆที่สำคัญนะอ้าว เปิดประตูแล้วเหรอทางนี้โอเคไป นี่ไงลื่นขึ้นเยอะเลยฮะเข้ามาข้างใน <laughs> เออ ผมแนะนำฮะคนไปเล่น พี เอส ห้า ไม่ก็ พี เอส สี่ Pro นะฮะให้ดีคือ
Come inside, the others are waiting.
พีซีไปเลย เข้ามาเร็วทุกคนรออยู่
The fuck is this?
นี่มันอะไรกัน
Outsiders, you're gonna get us all killed.
คนนอกเหรอเดี๋ยวก็ทำเราตายหมดหรอก
Anton!
เงียบพะนาแอนตัน
He helped Leonardo and Elena.
เขา ช่วยชีวิตเลโอนาร์โดกับเอเลนานะ
Fine by ourselves.
ลำพังเราก็ไหวนะ ไม่เจียมเลยลุง
Please, Ethan, take a seat.
ได้โปรดอีธานนั่งก่อน
Is this all that's left? From your entire village?
นี่เหลือกันแค่นี้เห รอ ทั้งหมู่บ้าน
Left.
เหลือกันแค่ นี้
All that's left?
แค่นี้งั้นเหรอ
There is no one left!
ไม่เหลือใครแล้วตั้งหากเว้ย
A worthless
ทั้งพวกผู้ทนภาพคนโง่
invalid, a stupid,
และนางนี่ที่เอาแต่ร้องอยู่นั่นแหละ
wailing bitch! And you!
แล้วก็เธอ
You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing
เธอดัน ลากคนเลือดท่วมตัวกับไอ้คนนอกนี่เข้ามาทำอย่างกับว่าไม่มีอะไรอย่างนั้น น่ะ
and expect to be all safe?
และคิดว่าเราทุกคนจะปลอดภัยงั้นเหรอ
There is no safe!
ปลอดภัยก็เฮ่แล้ว
Every
แล้วคนที่ อยู่ข้างนอกนั่น
sorry bastard out there has been ripped in half.
ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
But tomorrow?
แต่พรุ่งนี้
Tomorrow we're all
พรุ่งนี้เราจะตายกันหมด
just like her damn husband.
เหมือนกับไอ้สามีบ้านั่นของเธอ
Put a sock in it, Roxana!
เลิกคร่ำครวญได้แล้วล็อกซาน่า
That's enough!
พอได้แล้ว
This house has protected my family for generations.
บ้านหลังนี้ปกป้องครอบครัวฉันมาหลายชั่วอายุคน
And drunk
แล้วเรา ต้อนรับทุกคน
or not, you are all welcome
จะเมาเป็นหมาหรือไม่ก็ตามเหอะ
and safe in here.
อยู่ ในนี้เราปลอดภัย
Whatever.
เอาเถอะ
Can someone please tell me what the hell is going on here?
ใครก็ได้ช่วยบอกผม ทีมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
We don't know.
เราก็ไม่รู้
One day we were a quiet, devout village, and the next,
เมื่อก่อนเราก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านที่สงบสุข แล้วจากนั้นอยู่ดีๆ
the monsters came
อสุรกายพวกนั้น
and attacked us.
ก็เข้ามาเล่นงานพวกเรา
And they, they kept coming.
พวกมันมาไม่หยุดเลย
Louisa,
เดี๋ยวลุยซ่า
where is your husband?
สามีคุณไปไหน
Did they? No.
พวกเขา
N- no, he, he is out there.
เปล่า เปล่าเขาอยู่ข้างนอกนั่น
Somewhere.
ที่ไหนสักแห่งแหละ ตัวเองก็ยังไม่มั่นใจเลย
He went to get help.
เขาไปขอความช่วยเหลือ
Yes, yes, that's...
ใช่แล้วใช่
That's it. He, he went to fetch help.
นั่นแหละ เขาไปขอความช่วยเหลือ
Let us pray.
เราจะสวดภาวนา
For him.
ให้เขา
For all of us.
ให้เราทุกคน
Good idea.
ก็ดีเหมือนกัน
Come.
มาเร็ว จับมือกันไว้
Together.
เขาก็ยังมีศรัทธาความเชื่ออยู่นะฮะ อ่ะกุมมือกัน ทำอะไรได้ก็ทำละตอนนี้
Great ones,
เหล่าพระผู้เป็นเจ้า
hear our voice.
โปรดฟังเสียงของเรา
Together as one in reverence, we call on
ผู้ที่เชื่อมั่นและศรัทธา เราสวดอ้อนวอนท่านอยู่ในความมืดมิด
within the endless dark
เพื่อปลดปล่อยเราจากชะตากรรมที่เลี่ยงไม่ได้
As the midnight moon
เมื่อพระจันทร์ในยามเที่ยงคืนได้สาดแสงลงบนปีกดำ
so we make our sacrifice
เราจะยอมสละตน และรอคอยลำแสงที่สาดส่องนั้น
end. In life
เอามันกระตุกทำไมน่ะ
and in death,
ในยามเป็นและตาย
we give you glory,
เราได้มอบความรุ่งโรจน์
Mother Miranda.
แด่ท่านแม่มิรันดา
Now, the tea should be ready.
เอาละ ชาน่าจะได้ที่แล้วนะ
Come help me, Elena, please.
มาช่วยฉันทีอเลนา
That prayer,
บทสวด นั่น
I've heard it before.
ผมเคยได้ยินมาก่อน
There was an old woman near the graveyard.
มีหญิงแก่คนหนึ่งอยู่ใกล้กับสุสานนั่น
You mean the hag?
หมายถึงนางแม่มดแก่นั่นน่ะเหรอ
Dumb bitch is crazy as a bag of rats.
ยายนั่นน่ะมัน บ้า
There is wisdom
ถึงอย่างนั้น มันก็มีบางอย่างคุ้มครองเธอ
in her devotion, though. And I hope it protected her
แล้วฉันก็หวังว่าสิ่งที่มันปกป้อง เธออยู่
as it shall protect us.
มันจะปกป้องเราด้วย หัวเราะทำไมวะ อืม นั่นไง ออกอาการแล้ว
Doing?
นั่นเขาทำอะไรอะเลโอนาร์โด
Leonardo, what's wrong?
เป็นอะไร คุณโอเคไหม ไม่โอเค ไปดับไฟก่อน โอ๊ย ไม่นะ โอ้ย ตายเลย แม่งติดเชื้ออะไรแค่แล้ว
Elena, no, stay back!
เดี๋ยวถอยไปเลยนะ
Let me go!
ปล่อยฉันไป โอ้ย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 เวรกรรมไปหมดเลย
They'll kill us both! We have to go!
มันจะฆ่าเราทั้งคู่ถ้าเราไม่ไปตอนนี้ โว้ยโว้ยโว้ยเอาปืนออกมาสิ อีธาน อีธานยิง ยิง ยิง เอ้ยเอ้ยอย่าเอ้ยปล่อยสิวะ ปล่อยเข้าไปนะ มีลูกซองก็ไม่บอก
Elena?
I said no!
บอกว่าอย่าไง แลกปืนกันไหม
Oh my god. I'm so sorry, Father.
โอ้ยหนูเสียใจจริงๆพ่อ
Hey, hey, that wasn't your father anymore.
นี่นี่เขาไม่ใช่พ่อคุณอีก แล้วนะ
You did the right thing.
คุณทำถูกแล้ว เหมือนจะยังไม่ตาย
Elena, no!
เอเลน่าอย่า
There's nothing you can do!
เราทำอะไรไม่ได้แล้ว
This entire place is collapsing!
พ่อ ทีนี้จะถล่มอยู่แล้วนะ โอ้ย ปิดไปก่อน เวยนาย
You couldn't save him.
คุณช่วยเขาไม่ ได้เขาตายไปแล้ว
He was already gone.
Leave me alone.
อย่ามายุ่งกับฉัน
No, we're getting out of here.
ไม่ เราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน ให้เวลาทำใจก่อนไหม นี่มันเชื้อไวรัสอะไรวะเนี่ย
I gotta get out of here.
โอ้ย กูขอเรียกว่าเชื้อหมาบ้าก่อนกันแล้วกัน <laughs> โอ้ย เอาไงดี นี่เล่นจนลืมเวลาละ จะสามสิบนาทียังวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาทางออก ยังไงเนี่ย มีห้องนี้ด้วย เอ๊ะอันนี้มัน
If we could just get through this wall.
น่าจะทะลุกำแพงไปได้นะฮะ ก็พังมันซะสิ ห้องครัวหรือเปล่า ไหนดูซิลิ้นชัก โล่ง and the โล่ง ไม่โล่งแฮะ อันนี้อะไร อ๋อเหรียญ <laughs> เก็บตังค์ยังจะมีอารมณ์มาเก็บตังค์ ให้เอาไขควงนะฮะเอาจากกุญแจ อันนี้หรือเปล่า กุญแจรถ โอเค เปิดเปิด นี่ไง สกรูไดเวอร์ ไขควง อ๋อ ไขควงนั้นเอาไปไขประตูหน้าบ้าน โอเค กระสุนลูกซอง แล้วก็ไม่ให้ปืนกูหรอก ให้กูเอากระสุนโยนใส่ลูกตามันเนี้ยเหรอ โอ้ย โอเค กุญแจรถนี่แน่นอนฮะเหลืออยู่ คันเดียว
The fire's moving fast.
ไฟลามเร็วมากเลย เดี๋ยวสำลักควันตายซะก่อนเนี่ย อ่ะ โอเค สตาร์ทติดไหม ขับรถชนอีกแล้วเหรอ ไอตอนนั้นน่ะขับรถชนอีตาลุงแจ็คไปแล้ว <laughs> นี่
What are you thinking?
คิดจะทำอะไร
Step back. We can bust out with this.
ถอยไปก่อน ผมจะพังที่นี่ออกไป โอเค ถอยไปก่อนนะ ลุย เอาละ เอาไงต่อ กด อาร์ สอง นะ โอเค ไปแล้ว ชน ยังยัง ถอยอีก เอาไหม Let's go เอ้ย เอาทะลุไปแล้ว แต่ไม่ทะลุอีกฝั่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ethan?
คานจะไม่ถล่มเหรอ อีธาน
Ethan,
คุณไม่เป็นไรนะ
are you all right?
I'm, I'm fine.
เออผมไม่ เป็นไร
Let me back up again.
ขอตั้งหลักแป๊บ หนึ่ง
The fire. There isn't any time.
ไฟมาแล้ว ไม่ทันแน่เลย ทำไงอะ
Nowhere to go but up.
งั้นก็ต้องขึ้นข้างบน โอเค ไป เร็ว
Grab on.
ยื่นมือมาเร็วเข้า
Hurry.
จะรอดไหมเนี่ย
Let's move.
รีบไปสิ
Don't worry, and try not to breathe in the smoke.
ไม่ต้องห่วง อย่าสูดควันเข้าไปก็พอ
I know.
ฉันรู้
Thank you, Ethan.
ขอบคุณนะอีธาน
You're kind.
คุณเป็นคนจิตใจดีมาก
I hope your family is safe.
หวังว่าครอบครัว คุณจะปลอดภัยนะ
I do too. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them.
คุณก็ด้วย พอเราไปจากที่นี่ได้ คุณจะได้เจอพวกเขา ว้าว ระวังหน่อย
Come on, get a hold.
มาเร็ว ไหวอยู่ โอ้ย เกือบไปแล้ว นั่นไงทางออก
There,
อยู่นั่นตรงนั้น
that's our way out.
Thank God.
ขอบคุณพระเจ้า
But what then?
แล้วยังไงต่อ
The village is still full of monsters.
ข้างนอกน่ามีแต่อสุรกาย
We can't fight them, there's too many.
เราสู้มันไม่ได้หรอกพวกมันมีเยอะเกินไป
Hey, hey, don't talk like that.
นี่อย่าพูดแบบนั้นสิ
We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter.
เราจะหา ที่ปลอดภัยให้คุณ จนกว่าผมจะหาลูกสาวเจอ
My hunch is she's in that old castle.
ผมสังหรณ์ใจว่าเธออยู่ในปราสาทนั่น
No. That place is full of nothing but blood and death.
ไม่นะ ที่นั่นไม่มี อะไรเหลือแล้วนอกจากเลือดและความตาย
I don't want to be alone while you're...
และฉันก็ไม่อยากอยู่ตัวคนเดียวตอนนี้คุณ
Father?
เอ้าพ่อเหรอ ชิบหายเอเลน่า พ่องมาแล้ว
Elena, no. That's not him. Not anymore.
เอเลน่านั่นไม่ใช่เขา เฮ้ยยังพูด ได้
He said my name.
เขาพูดชื่อฉันพ่อ
Wait, it's not safe!
เดี๋ยวมันไม่ปลอดภัยว้าไม่เชื่อฟังกันเลย เฮ้ย
Stay there!
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเร็วเข้า
Come on, give me your hand!
ส่งมือมา
Ethan, go!
ไปซะอีธาน
Save your daughter!
ช่วยลูกคุณให้ได้ เอเลน่า
Elena, don't give up!
อย่ายอมแพ้แค่นี้
Reach for me!
เอื้อมมือมา ไม่
God damn it!
ปัดโธ่ไว้
Why is everyone dying on me?
ทำไม กูอยู่กับใครต้องตายกันทุกคนเลยวะ โอ้ยจะอิน อยู่ดีๆ กูฮาซะงั้น
This is just too much.
นี่มันเกินไปแล้ว ทายาทโคนันเลยอีธาน ไปที่ไหนแม่งก็มีคนตาย <laughs> โอ้ย แย่ชะมัดเลยอ่ะ
I just don't get it.
ไม่เข้าใจเลยสักนิด รีบไปเร็ว เดี๋ยวมันจะถล่มแล้ว โอ้ยปราสาทนั่น เดี๋ยวรอตัวเต็มออกจะเอาคืนให้สาสมใจเลยที เดียว
This place has gone mad.
หมู่บ้านนี้มันหายนะชัดๆ
Why the fuck is this happening again?
ทำไมถึง เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วเนี่ย เพราะนายคืออีธานไงล่ะ
Shit!
เฮ้ย ดีนะลงมาไม่ขาหัก แต่เอาเถอะแค่นี้ เมื่อก่อนยังขาขาดมาแล้วเลย เอาน้ำยาหม่องราดทีเดียวหาย <laughs> เออ ดูชีวิตดีๆ เกิดเป็นอีธาน มาบ้านเขาแป๊บเดียวหายนะหมดเลย <laughs> โอ้ มา ขายดูฮะ อ๋อใช่ เพลทอีกอันนึง นี่นี่นี่ ได้มาแล้วฮะ ครบสองชิ้น ฉะนั้นแล้ว ต้องกลับที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ย เสียงปืน มันยิงอะไร
Who's there?
นั่นใครเนี่ย อย่า แม่มิรันดา
Hey!
นั่นเหรอ เฮ้ย หัวเราะแล้วจากไป
Who, who was...
นั่นใครเนี่ย
What was that?
ตัวอะไรมากกว่า เขาก็บอกอยู่ว่าแม่มิรันดา มึงจะถามตำหอกอะไร โอ้ย เดี๋ยว ไรแค่นมาปะวะ ข้ามทางนี้ อ้าว รั้วสูงอีก อย่าเกิดเป็นอีธานเลย แค่นี้มึงข้ามไม่ได้เนี่ย อันนี้มีของอยู่นะฮะ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่า ไม่กงไม่เก็บมาละ เวลาเล่นมีจำกัด อ้าว ข้ามไม่ได้อะเนี่ย โอเคได้ หายไปหมดแล้วอะ เอ้า ยาย
Death.
ความตาย
Yes.
ใช่แล้ว
Death has visited them all.
ความตายมาเยือนเราทุกคน ดูมันหัวเราะฮะ กูเกลียดไอ้หัวกะโหลกนั่นมากเลย <laughs> โอ้ยยังกับมันเยาะเย้ยใส่เราแม่งเอ้ยฟันคนแก่ให้แม่ภูมิใจทีนึงเหอะ เรามาจากทางไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะยืนต่อไปนะยาย คิดว่ายายแกน่าจะเป็นกุญแจสำคัญอะไรบางอย่างฮะ อ๋อนี่มันทางเดิมนี่ว่ะออกมาทางไหนวะเมื่อกี้เออนี่นี่นี่ โอเคมา เวลาใกล้หมดแล้วยังวะ ต้องทำยังไง อ๋อมันไม่เข้าล็อกโอเคหมุนนะ ไหนรูปหน้ามัน นี่ไง พอดีไหมเนี่ย โอเคเข้าล็อก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นรูปคน ยังไม่ได้ หาดาบก่อน อ่านี่ไง Open Sesame ทางเข้าปราสาทนะ อาจจะไปไม่ถึงปราสาทหรอกมั้ง บรรยากาศแบบนี้มันกะเอามาทำภาคสี่รีเมคแน่ๆ
Nothing but blood and death.
ไม่เหลืออะไรนอกจากเลือดกับความตายอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจแฮะ จบแน่ๆเลยแบบนี้ เอาละจบแล้วนะฮะเล่นไปประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่สี่ นะฮะ <laughs> ก็เหลือประมาณ สี่ นาทีกว่าๆนะฮะที่ยังสามารถเล่นได้แต่ก็ไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรแล้วตอนนี้ โอเคครับยังไงก็นั่นแหละ demo นี้ผมก็เล่นแค่ทีเดียวนะฮะ demo ใหม่ที่จะออกเป็นตัวที่สองเนี่ยก็ไม่เล่นแล้วนะครับรอเล่นตัวเต็มดีกว่าเนาะฉะนั้นกลางเดือนพฤษภาคมนะฮะเอาไว้เจอกันก็แล้วกันนะครับสำหรับ Resident Evil Village หรือ อาร์ อี แปด นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์และ Subscribe แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเหมือนกับที่ทุกคนเคยติดตามสมัยผมเล่น อาร์ อี เจ็ด นะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda.
Quit your whining. We're almost there.
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to my... to Louisa's house near the fields.
Long, long ago.
Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that?
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are.
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left? There is no one left!
We can bust out with this.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin! There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we'll all be dead.
No, let me go!
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters.
Mister Winters.
Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
Get off of me!
Stay the fuck down!
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
You killed Mia. Now do me and finish the job!